สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านบ้านเฮ็ดอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิบๆเนาะ มื้อนี้จิ๊บจะมาชวนพี่น้องเฮ็ดยำปลาแซลมอนปลาแดกแซ่บๆนะคะ จิ๊บได้ปลาแดกตวงมาแซ่บอีหลีหรอ เอาไปตำบักหุ่งก็แซ่บ เอามายำก็แซ่บค่ะ แต่มื้อนี้จะมาแชร์วิธีการเฮ็ดยำปลาแซลมอนเนาะ ไผที่มักปลาแซลมอนก็น่าสิมักเมนูนี้ค่ะ สูตรนี้จิ๊บการันตีความแซ่บแซ่บแบบ โอ้ แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลีแซ่บอีหลอแซ่บโพดแซ่บโพนะคะ อย่าเว้าหลายยายห่าง เราไปเริ่มต้นเฮ็ดกันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนจะเริ่มต้นเฮ็ดนะคะ จิ๊บฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ช่องจิ๊บแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บค่ะ เรามาเบิ่งวัตถุดิบกันก่อนเด้อค่ะ ก็สิมีปลาแซลมอน บักนาว หอมแดง ถั่ว หมูยอ ปลาแดก มะเขือเทศ พริก น้ำตาลเคี่ยวค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะตำบักพริกกันก่อนนะคะ จิ๊บใส่สิบสองเม็ดเนาะ มักเผ็ดแหน่นิดนึงมันจั่งสิแซ่บ ตำหยาบๆค่ะ หรือไผสิตำละเอียดก็ได้เนาะ แฮ่งตำละเอียดแฮ่งเผ็ดเนาะ ใส่ได้ตามมักเลย พอตำเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ชามที่เราสิยำกันเนาะ ทีนี้ใส่น้ำตาลเคี่ยวค่ะ น้ำตาลเคี่ยวจิ๊บก็ใส่น้ำตาลสองช้อน ใส่น้ำประมาณหกช้อนนะคะ เอาไปเคี่ยวต้มให้น้ำตาลมันสุกเนาะ จิ๊บอยากให้ยำของเรามีน้ำคลุกคลิกเนาะ ก็เลยใส่น้ำไป ทีนี้ก็ใส่บักนาวนะคะ ใส่จักทัพพีหนึ่งอะค่ะ ประมาณหนึ่งถึงสองลูกเนาะ นี่ค่ะ จิ๊บก็จะใส่เปลือกมะนาวลงไปนำเนาะ เผื่อกินกินไปอยากได้เปรี้ยวๆก็บีบใส่เพิ่มได้อีกค่ะ ทีนี้ก็ใส่ปลาแดกตวงนะคะ จิ๊บเอามาจากอุบล อู้ แซ่บคักแซ่บแหน่ แต่ได้มาบ่หลายเนาะ ใส่ทัพพีครึ่งค่ะ ใส่บักเขือเทศค่ะ บักเขือเทศอะลูกน้อยๆเนาะ หั่นครึ่งค่ะ ใส่ถั่วฝักยาว สามสี่ฝัก ใส่หอมแดงห้าหัว ใส่เป็นหอมแขกแทนก็ได้เด้อค่ะ แซ่บคือกัน พอดีหอมแขกจิ๊บเบิดก็เลยใส่เป็นหอมแดงแทน ทีนี้คนให้เข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันแล้วชิมเบิ่งรสชาติคร่าวๆเนาะ จั่งเติมน้ำปลาเนาะ เพราะว่าปลาแดกของแต่ละคนเค็มบ่เท่ากันนะ ถ้าเติมน้ำปลาเลยนี่ บางคนอาจจะเค็ม บางคนอาจจะบ่นัว บางคนอาจจะเติมน้ำปลาหลายกว่าจิ๊บค่ะ จิ๊บเติมน้ำปลาไปครึ่งทัพพีนะคะ พอรสชาติแซ่บถูกใจแล้วก็ใส่หมูยอลงไปค่ะ หมูยอนี่สิใส่บ่ใส่ก็ได้เนาะ แล้วแต่ แต่ว่าจิ๊บมักหมูยอ จิ๊บก็เลยลวกใส่ไปนะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็สิใส่ปลาแซลมอนสองร้อยกรัมค่ะ หรือสิใส่หลายกว่านี้ก็ได้แล้วแต่มักเลย ทีนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วตัวบัดนี้ แล้วเราเตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ บักถั่วนี่จะสามารถใส่เป็น อ่า บักม่วง ข้าวโพด อิหยังก็ได้เนาะค่ะ ให้มันมีแนวกรอบๆอยู่ในยำนะ อยากได้ texture แบบกรอบๆ อุ้ย texture ว่าซั้น ก็ใส่ลงไปได้ตามมักเลยเด้อค่ะ อ่า ได้เวลาเสิร์ฟแล้ว จานนี้จิ๊บกินผู้เดียวเด้อค่ะ แซ่บคัก แซ่บน้ำลายแตกน้ำลายแตน สำหรับคนที่มักยำ น้ำยำสูตรนี้นะคะ ยำอิหยังก็แซ่บค่ะ ยำหมูยอซื่อๆก็แซ่บ ใส่ไข่เค็ม คันปลาแดกแซ่บยำอิหยังก็แซ่บเนาะ คันปลาแดกบ่แซ่บนี่ ยำอิหยังก็บ่แซ่บ มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เฮ็ดกินกันเนาะ สำหรับมื้อนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ